นะครับเพราะว่าจริงๆในรถแข่งของทาง
ใช่ครับ
Lucky Shop เนี่ยก็คือจะใช้น้ำมันเครื่องโฟตอนด้วย
ครับ ใช่ครับ
จริงๆน้ำมันเครื่องโฟตอนเนี่ยเขาจะมีสองเกรดที่ร้านผมเนี่ยคือเป็นเกรดปกติก็คือใช้ในรถบ้านในรถหลังถนนได้แต่ถ้าเกิดว่ารถของ Lucky Shop ที่เป็นรถแข่งเนี่ยเขาจะมีเกรด racing เลย
ใช่ครับใช้เกรดเรซิ่งเนี่ย
นะครับถ้าเกิดเป็นรถบ้านพี่แนะนำเป็นตัวไหน
เนี่ยแนะนำตัวนี้เลยครับเลขกิโลเยอะหน่อยผมก็จะขึ้นนี่เลยห้าสี่สิบ
ครับ
ใช่ครับ
นี่ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวสังเคราะห์แท้นะครับของตัวโฟตอน
ครับ ครับ
นะครับใน Fortuner ผมก็ใช้ตัวนี้อยู่เอาจริงๆนะคือเรามีความรู้สึกเลยเวลาหลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกรดดีๆเนาะ
ครับ อ่าครับ
คือเรื่องของเสียงความเงียบอันนี้คือรถเดิมก่อนนะ
อ่า
ความเงียบการเดินเรียบของเครื่องยนต์นะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนตัวนี้ผมก็แนะนำนะถ้าสำหรับใครที่เป็นรถบ้านปกติแนะนำตัวนี้เลย
อ่า ครับ
สมมติถ้าแต่งถ้าเกิดเรามีการเปลี่ยนเทอร์โบ
อืม
อย่างสมมติ หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้ใช้ได้ไหม
ใช้ได้
ใช้ได้เหมือนกัน
เนี่ย รถที่ผม modify นะครับตั้งแต่รถบ้านขับใช้งานดูแลปกติทุกหมื่นโลกับกับรถที่แต่งผมก็จะใช้โฟตอนเกรดนี้
ครับ อ๋อเออ
ทั้งเกือบทั้งหมดเลยครับ ยกเว้นแต่แบบว่าที่เป็นรถแข่งจ๋าอะไรก็จะใช้ตัว
ครับ
racing
อืม
ครับ
นี่ตัว racing ที่นี่ก็มีจำหน่ายด้วยจริงๆอย่างที่บอกไปว่าที่เนี่ยเขาทำรถแข่งด้วยไม่ได้ทำเฉพาะรถบ้านอย่างเดียว
ใช่ครับ
ก็เลยมีรองรับหมดเลยนะครับทีนี้ตัว racing เห็นมีตั้งแต่เบอร์สามสิบ สี่สิบห้าสิบแล้วก็หกสิบตัว
ครับ
สามพัน Pro เนี่ยปกติใช้น้ำมันเครื่องเกรดไหนพี่
ผมใช้เบอร์หกสิบครับ
หกสิบเลยเหรอ
ใช่ เราก็จะเลือกตามรายการถ้าเกิดเป็นงาน Race Spirit
ครับ
บางทีมันวิ่งเช้าวิ่งบ่ายอย่างเงี้ยครับคือความร้อนมันมันมันก็คูณไปอีกเราต้องต้องเลือกน้ำมันเครื่องที่มันเหมาะสมกับสนามนั้นๆด้วย
อ๋อ ฮะ เผื่อด้วย
อ่าใช่ถ้าถ้าสนามเย็นอาจจะลดเบอร์มาหน่อยถ้าสนามไหนที่ต้องวิ่งสามสี่
อ๋อ
run ติด
ครับ
เราก็ต้องใช้เบอร์ที่มันสูงหน่อย
จริงๆถ้าเกิดว่าเครื่องร้อนอากาศร้อน
ใช่
น้ำมันความหนืดเนี่ยมันจะลดลงใช่ไหมพี่
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
อ๋อ
ใช่
เออเดี๋ยวไว้ว่างๆเราไปหาวิธีการ test กันดีกว่าว่าน้ำมันดีน้ำมันไม่ดีหรือว่าน้ำมันแต่ละเกรดเนี่ย
อ่า
มัน test กันยังไงได้